อุบัติเหตุก็ คือสิ่งที่ไม่คาดฝัน สิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ เช้านี้ข้าเจ้าทำส้มตำใช่ไหมคะ มีดก็บาดมือเห็นไหมคะ มีดบาดมือก็เลยต้อง ไป หาหมอ เนื่องจากว่า วัคซีนบาดทะยักอะค่ะ วัคซีนบาดทะยักที่ฉีดอยู่ทุก10ปีอะค่ะ มันก็ครบโดสแล้วนะคะ 10 ปีเราจะต้องรีบูต ครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ข้าเจ้าก็จำไม่ได้แล้วว่ามันเกิน 10 ปีหรือยังนะคะ คุณหมอเขาก็เลยรีบูตให้ 3 เข็มนะคะ ก็ห่างกันตามระยะเวลานะ ก็คือฉีด 3 เข็มเนาะ เพราะว่า น่าจะเกิน 10 ปีหรือยังหรือไม่เกินก็ไม่รู้ เริ่มต้นใหม่แล้วกันนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนอะมือถืออะมันไม่มีระบบที่ว่าให้เราบันทึก calendar อะไรไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ข้าเจ้าก็เลยนับหนึ่งใหม่แล้วกัน แล้วก็บันทึก ไว้ในมือถือเลย เพราะ สมองเรามีเอาไว้ใช้ในเรื่องที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ เรื่องอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องมาลกสมองหรือ มีมือถือช่วยจดจำหรือ ใช้คนอื่นทำได้ก็ใช้ไปนะคะ เราจะทำงานแค่งานที่มีคุณภาพเท่านั้น เพราะสมองก็เหมือน memory ในมือถือในคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเราใช้งานมันมากเกินไปมันก็จะล้าใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะข้าเจ้าก็จะใช้แค่เรื่องจำเป็นนะคะ คุณหมอเขาก็ให้ยาแก้อักเสบมาด้วยนะคะ แต่ยาแก้อักเสบเนี่ยข้าเจ้าก็ไม่ได้กิน เพราะว่าข้าเจ้าดูแล้วว่า แผลมันไม่จำเป็นต้องกินยาแก้อักเสบ แต่ต้องการไปฉีดบาดทะยัก เพราะว่ากลัวว่ามันจะเป็นพวกติดเชื้อเข้ากระแสเลือดหรือ มีอันตราย เพราะว่า น่าจะครบโดสการฉีดบาดทะยักมา 10 ปีแล้วนั่นเองนะคะ แต่หมอก็ให้อะม็อกซิลอะไรพวกนี้มานะคะ ซึ่งก็เก็บไว้ใช้ได้เผื่อวันหลังเป็นไข้หวัด เป็นการอักเสบที่จำเป็นต้องรับประทานจริงๆ เพราะว่ายาแก้อักเสบเนี่ย ถ้าคุณรับประทานเยอะๆ มันจะทำให้เชื้อดื้อยาเมื่อคุณป่วยจริงๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เราไม่จำเป็นต้องกินยาแก้อักเสบ เพราะว่าขบวนการร่างกายของมนุษย์เราอะค่ะ มันจะมีขบวนการที่รักษาตัวของมันเองนะคะ ข้าเจ้าจะใช้วิธี จิตนะคะ จิตสั่งสมอง แล้วก็สมองก็ไปผลิตสื่อ สารต่างๆให้ร่างกายเราสั่งสมองเนี่ยก็จะสั่งให้ ร่างกายเราเนี่ย เยียวยาตนเองได้นะคะสิ่งสำคัญคือจิตใจของเรานั่นเองนะคะดังนั้นนะคะ ถ้าคุณควบคุมจิตใจได้ค่ะก็จะ ป่วยน้อยลงนะคะเพราะ9ใน10โรคค่ะเกิดจากป่วยทางจิต โดยที่รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างแล้วมันก็จะไปยัดอยู่จิตใต้สำนึกใช่ไหมคะแล้วก็ไปแสดงอาการ ป่วยทางกายดังนั้นนะคะ คนที่คุณควรจะคุยด้วย คนที่ คุณควรจะทำความเข้าใจ มากที่สุดคือตัวคุณเองแล้วก็ดึงจิตมาอยู่กับตัวเองแล้วก็รักตนเองนะคะอย่างนี้คุณก็จะ มีความสุขในการใช้ชีวิตบนโลกนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะดูเหมือนง่ายแต่ทำยากใช่ไหมคะอันนี้ก็ยาแก้ปวดนะคะก็เก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็นเนาะเพราะข้าเจ้าก็จะมี กล่องใส่ยาสามัญประจำบ้านเอาไว้ยามจำเป็นถ้าหมดอายุเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ทิ้งแล้วก็หายาใหม่เข้ามา อะไรประมาณนี้เนาะ ยาเนี่ย จำเป็นต้องมีเอาไว้ใช้ยามจำเป็น แต่ ไม่ต้องกินพร่ำเพรื่อนะคะ มันไม่ใช่อาหารเนาะเรากินอาหารเป็นยา ร่างกายเราก็จะได้ไม่ต้อง รับสารเคมีเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะตามแบบของตนเอง